นี่ครับทุกคน ความวุ่นวายของทุกๆวันครับผมเราต้องสละซึ่งเวลาส่วนตัว เวลาพักผ่อนเวลานอน ต้องเอามาทำแบบนี้ครับผมเพราะสงสารครับผม นี่เลยครับทุกคนดูเขาออกมารอแล้วครับ นั่นนั่นนั่นรู้เหรอว่าพ่อจะให้อาหารแล้วอะ ฮะ เย็นไหมหนาวไหมอะ <laughs> มาแล้วมาแล้วนี่เลยครับผมแป๊บเดียวมาแล้วไม่ใช่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนครับผมก่อนอื่นนะครับผมนะผมขอขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องผม ทั้งดีและก็ไม่ดีด้วยนะครับผมนะที่ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับผมนะกำลังใจคือให้ผมมาเยอะมากๆนะครับผมนะนี่คลิปนี้ครับคลิปต้นเหตุเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับ
ขออนุญาตตอบคอมเมนต์หน่อยนะครับ
ได้แต่ความเท่ พอมีแดกไหมถามจริง โอ้โหพี่ มีกินไม่มีกินก็ผมไม่ได้ไปขอใครกินครับผมนะโอ้ยสุดยอดไหมครับทุกคน โอเคนะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมนะผมจะพาทุกคนนะครับผมนะไป ให้อาหารหมาเหมือนเดิมครับผม สิ่งไหนที่เราทำแล้วมีความสุขครับผมสิ่งไหนที่เราทำแล้วชอบ เราก็ทำไปเรื่อยๆครับทุกคนครับไป ตามไปดูผมกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผมนะไป โอเคครับทุกคนครับก่อนอื่นเราต้องไปเก็บถาดอาหารแล้วก็เอาไปล้างก่อนนะครับทุกคนดูนี่ สกปรกไหมทุกคนดูนี่ ทรายเกิดกังเลยครับผมนี่เอาไปล้างไปทำความสะอาดก่อนครับผมไปเก็บกันเลยครับ นี่ครับทุกคน สกปรกทรายทั้งนั้น ทรายทุกอันเลย นี่ ถาด ดูครับเนี่ย ทรายทุกอันเลยทุกคนดูทรายหมดเลยครับ เป็นทรายหมดเลยครับทุกคนดูสกปรก แบบนี้ครับผม เราต้องไปเก็บก่อนครับ เพื่อไปทำความสะอาดให้น้องหมาได้กินแบบดีๆนะทุกคนนะ ครับวันนี้ฝนก็ตกด้วยทุกคน นี่ครับ หลังจากที่เราเก็บมาแบบนี้แล้วครับผมก็ไปทำความสะอาดไปล้างกันเลยครับทุกคน ดูครับสกปรกมากจริงๆครับทุกคนนี่ ทรายทั้งนั้นครับทุกคน ทรายทุกอันเลยครับนี่ นี่ครับทุกคนดู ทรายแบบเยอะมากครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราล้างทรายออกหมดแล้วนะครับผมนะ ไปตั้งประจำจุดได้เลยครับผมเตรียมที่จะให้อาหารน้องนะครับผมนะแล้วก็จะไปดูนะครับผมนะว่าตอนนี้น้องกำลังทำอะไรอยู่นะเจ้าสีขากำลังทำอะไรอยู่นะครับผมนะเพราะว่าฝนตกด้วยทุกคน คงจะหนาวแล้วก็คงจะหิวน่าดูเลยครับทุกคนไปตามผมไปดูกันเลยครับผม โอเคครับไปกันต่อครับ วางประจำเพื่อที่ว่าให้เขาห่างๆกันหน่อยครับผมเขาจะได้ไม่ต้องกัดกันนะครับทุกคนนะนี่ครับ ไปวางทั่วๆเลยครับ
ผู้ชายคนนี้ได้นานหรือยัง นารุ้งบอกว่าเพิ่งคบเมื่อต้นปีนี้เอง จากที่ฟังน้ากันเล่ามา ทองก็เห็นลักษณะท่าทางของทั้งสองคนที่นารุ้งเห็น นารุ้งจึงได้อธิบายออกไปตามความจริง
โอเคครับ
ทองฟังจบ
สอง อันนี้จะไปวางข้างหน้าห้องผมอีกครับ
สงสัยว่า
<laughs> นี่ครับทุกคน ความวุ่นวายของทุกๆวันครับผมเราต้องสละซึ่งเวลาส่วนตัว เวลาพักผ่อนเวลานอน ต้องเอามาทำแบบนี้ครับผมเพราะสงสารครับผม โอเคครับเสร็จครับ โอเคครับหลังจากนั้นครับผมก็จะไปดูน้องๆก่อนว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่แต่ที่รู้ๆเขารอผมแล้วครับทุกคนออกมารอกันเต็มอยากกินอาหารดู นี่เลยครับทุกคนดูเขาออกมารอแล้วครับ นั่นนั่นนั่นรู้เหรอว่าพ่อจะให้อาหารแล้วอะ ฮะ เย็นไหมหนาวไหมอะฮะ หนาวไหมเย็นไหมลูก ดูครับทุกคน <laughs> นู่ <laughs> หน้าสลอนกันเลยนะ หน้าสลอนกันเลยเชียว โอเคครับผมหลังจากที่เราไปวางจานเสร็จนะครับผมนะเราก็จะมาผสมอาหารข้าวแล้วก็ใส่อาหารให้เขาด้วยนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่นะขอขอบพระคุณนะครับผมนะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะที่ ให้อาหารน้องๆมานะไม่ว่าอาหารเม็ดอาหารกระป๋องหรือว่าโอนเงินมาให้ผมไปซื้ออาหารก็ดีนะครับผมนะ แล้วก็พี่อีกท่านหนึ่งนะพี่ปางโอนเงินมาให้500 บาทนะครับผมนะ ผมก็ได้นำไปซื้ออาหารนะครับผมนะตอนนี้กำลังอาหารกำลังมาแต่ยังมาไม่ถึงเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปขอบคุณพี่ปางอีกทีนึงนะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวให้อาหารมาถึงก่อนนะครับพี่ปางครับขอบพระคุณมากๆเลยครับผมแล้วก็ขอบพระคุณคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผมนะถ้าไม่มีนะทุกๆคนนะครับผมนะคงไม่มีผมในวันนี้นะครับผมนะ ทำให้แบบคนรู้จักผมมากขึ้นทำให้แบบมีอาหารได้กินได้อยู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผมนะผมไม่ได้ขออะไรมากเลยนะครับผมนะขอแค่ให้น้องๆสี่ขานะที่ผมรักที่ผมเอ็นดูนะครับผมนะได้มีอาหารกินในทุกๆวันก็พอแล้วนะครับทุกคนนะขอบคุณสำหรับกำลังใจกันด้วยนะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์กันด้วยนะครับครับไปผสมอาหารกันต่อครับผมไปนี่ครับ อุ้ยหนักใช้ได้เหมือนกันนะวันนี้ โอเคครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็จะมาเอาอาหารนะใส่ในถังนะครับผมนะ เพื่อจะให้น้องได้กินเยอะแล้วก็กินอิ่มมากขึ้นนะครับทุกคน <laughs> มาแล้วมาแล้ว นี่เลยครับผมแป๊บเดียวมาแล้วไม่ใช่ยังไม่ได้กินก่อนยังไม่ได้กินก่อน รอกินพร้อมๆกันจ้ะ แล้วก็เอาข้าวกับอาหารผสมให้มันนะครับผมนะ มันก็จะได้กินเยอะขึ้นนะ แมวนะ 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 โอเคครับทุกคน ผสมเสร็จแล้วครับผมไปให้อาหารกันเลยครับ มารอกันเต็มแล้ว ดูจะให้ผมผสมตรงไหน ผสมตรงไหนมันก็ตามไปตรงนั้นเลยทุกคนไม่ต้องกลัว พี่ทองครับช่วยถือกล้องให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมกดอัดแล้วนะครับ ไป มาครับทุกคน ตอนนี้นะผมให้พี่ทองถือกล้องให้นะครับ ผมให้พี่ทองถือกล้องให้นะครับทุกคนนะมาวันนี้ให้เร็วเลยครับผมฝนตกเดี๋ยวมืดหลาเดี๋ยวไม่ได้ภาพสวยๆ มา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  เร็วเร็วเร็วมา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  มา มา
ดื้อดิ
มาครับมา มาเร็ว วันนี้ได้กินเร็วไม่แย่งกันเลย ไม่กัดกันเอ้ากัดกันอยู่ดี น่ากินมากเลยครับผมวันนี้อาหารและก็แกง ที่เหลือครับผม ไปครับทุกคนครับ ผมจะให้แบบกระจายกระจายหลายๆกองนะครับผมนะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ต้องแย่งกันมากมาย มา โอเคครับทุกคนครับ วันนี้ภารกิจของผมก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะผมนะขอบพระคุณพี่ทองด้วยนะเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook พี่ทองไว้ให้ฝากไปติดตามพี่ทองกันด้วยนะครับนะคนที่ถือกล้องให้ผมนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ